สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารนานาชาติอีกแล้วค่ะ กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ขอเปลี่ยนมาเป็นอาหารไทยบ้างค่ะ อาหารจานนี้นะคะ เป็นอาหารไทยภาคใต้ค่ะ และก็มีชื่อเสียงมากนะคะ ทำเมื่อไหร่ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นค่ะ ใครที่เป็นแฟนอาหารใต้นะคะ คงจะไม่มีใครไม่รู้จักเมนูนี้ค่ะ ปลาที่มีสีเหลืองแล้วก็มีเครื่องกรอบๆโรยอยู่ข้างบน ซึ่งเป็นปลาที่ทอดในน้ำมันร้อนๆ คลุกข้าวสวยกินแล้ว อร่อยฟินแทบจะหยุดไม่ได้เลยค่ะเมนูนี้ เป็นเมนูที่ป้าอิ๋วทานมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมนูประจำบ้านเลยค่ะ เมนูวันนี้ปลาทอดขมิ้น ที่เขาจะใช้ปลาตัวใหญ่ทอดทั้งตัวนะคะ ใครเป็นแฟนเมนูนี้รับรองต้องไม่พลาดค่ะ ตัวป้าอิ๋วอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็จะใช้ปลาที่มีค่ะ ปลาสดที่หาซื้อได้ง่ายที่สุดก็เป็นปลาชนิดนี้เลยค่ะ เรียกว่าโดลาเดอร์ ปลาเขาจะทำมาเรียบร้อยผ่าเอาไส้ออกเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ขูดเกล็ดค่ะ ป้าอิ๋วก็เอาไปขูดเกล็ดก่อนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เอามาบั้งค่ะ เราจะบั้งขนาด สามถึงสี่ ครั้งนะคะ แล้วแต่ขนาดของปลาค่ะ วันนี้ปลาป้าอิ๋วแปดขีดนะคะ ขอบั้งสี่ครั้งค่ะ ปลาเนื้อหนาแบบนี้ต้องบั้งให้ถึงกระดูกเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทอดจะได้สุกได้ง่ายค่ะ กระเทียมค่ะ ถ้าใครมีกระเทียมไทยจะดีมากค่ะ ของป้าอิ๋วไม่มีนะคะ เลยใช้กระเทียมจีนค่ะ ปริมาณมากน้อยตามที่เราชอบเลยนะคะ ขมิ้นสดค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วมีแบบแช่แข็งนะคะ ขมิ้นบ้านป้าอิ๋วล้างขูดผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาผิวข้างนอกออกแล้วค่ะ ใช้ปริมาณขนาดที่เห็นเลยนะคะ ใครชอบมากกว่านี้ก็จะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเอาทั้งสองอย่างลงในครกหินเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยเม็ดค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ รายละเอียดและส่วนผสมต่างๆอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สิ่งที่เราตำนี่คือเครื่องทอดปลาค่ะ เราจะตำเขาไม่ถึงกับละเอียดมากนะคะ พอหยาบๆค่ะ เพราะเราจะต้องทอดเครื่องอันนี้ด้วยต่างหากนะคะ เมื่อได้สมุนไพรหมักปลาแล้วนะคะ ก็เอามาหมักปลาได้เลยค่ะ เครื่องแกงหรือว่าเครื่องหมักปลาเนี่ยจะต้องทาให้ทั่วถึงปลานะคะ รวมทั้งทุกซอกที่เราบั้งไว้ด้วยค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องใส่เข้าไปที่ท้องปลาด้วยนะคะ เมนูนี้ยิ่งสมุนไพรเยอะเท่าไหร่ยิ่งอร่อยเท่านั้นค่ะ และยิ่งถ้าได้ปลาสดๆแล้วนี่ อร่อยมากจริงๆค่ะ เสร็จแล้วปิดด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนใครจะใส่ผงปรุงรสหรืออะไรก็ตามสะดวกนะคะ แต่ของป้าอิ๋วก็คือสูตรแค่นี้จริงๆค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะ เราจะหมักปลานี้ไว้อย่างน้อย สิบ นาทีนะคะ หรืออาจจะถึง สามสิบ นาทีค่ะ ในตู้เย็นนะคะ เสร็จแล้วเมื่อถึงเวลาทอดปลานะคะ เอากระทะตั้งไฟให้ร้อนใส่น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชไม่จำเป็นจะต้องท่วมตัวปลานะคะ ป้าอิ๋วเอาแค่พอท่วมแค่ครึ่งตัวค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปในน้ำมันเลยนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรง แล้วก็ค่อยๆวิทน้ำมันขึ้นไปที่ตัวปลานะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆระหว่างที่เราทอดปลาค่ะ ทอดจนกระทั่งสังเกตว่าด้านล่างสุกแห้งดีแล้ว ก็คือเราลองใช้ตะหลิวแซะแซะปลาขึ้นมานะคะ ถ้าเขาพลิกกลับด้านได้นั่นคือเขาสุกแล้วค่ะ พลิกกลับไปทอดอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ ก็วิทน้ำมันขึ้นใส่ที่ตัวปลานะคะ เครื่องที่หมักปลาที่เหลือนะคะ เราก็ใส่ลงไปตอนนี้ค่ะ เราทอดแยกแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาค่ะ เครื่องหมักปลาเราทอดจนกระทั่งดูสังเกตว่าเหลืองกรอบนะคะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ตักขึ้นใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ เขาจะได้สะเด็ดน้ำมันด้วยค่ะ ส่วนตัวปลาเราก็ทอดต่อจนสุกนะคะ ระยะเวลาของการทอดปลานะคะ แต่ละครั้งก็จะไม่เท่ากันค่ะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลาด้วยค่ะ แล้วก็ความร้อนที่เราใช้ด้วยนะคะ กลับด้านแล้วเห็นปลาสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ชอบปลากรอบมากกว่านี้ก็อาจจะอยู่นานกว่านี้นะคะ แต่ที่บ้านนี้คุณพ่อบ้านไม่ชอบปลาที่แข็งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาที่ทอดไว้ก็ตักใส่จานเลยนะคะ แล้วตามด้วยเครื่องหมักกระเทียมที่เราทอดไว้ค่ะ เครื่องหมักอันนี้ใครชอบนะคะ ก็จะทำมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะที่ร้านอาหารนะคะ เขาจะทำเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย ปลาทอดขมิ้นนี่ ถ้าเป็นปลาดั้งเดิมที่เขานิยมทำกันทางภาคใต้นะคะ เขาจะนิยมใช้ปลาทรายแดงค่ะ แต่ใครจะใช้ปลาชนิดไหนก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าทำแล้วก็อร่อยทุกครั้งค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ